อันนี้คืออารมณ์แบบ อ่าลองลองลองกดคันเร่งเบาๆเล่นๆดูเนี่ยจะได้เห็นว่ามันอ่า แขวนแล้วครับสี่ล้อนู่นนะครับล้อนู้นก็หมุนล้อนี้ก็หมุน <laughs> หมุนหมุนฝั่งนี้หมุนอยู่ครับ ล้อหน้าอิสระ
มันไหนมาท่าหนึ่ง
มันต้องมันต้องช็อตเดียว
เลย
แต่ก็เสี่ยงเจ็บอ้าว
เออ
หนียังไงเดี๋ยวก็ลงโอ้
ก็มาลงใกล้ๆไง มามา นี่แหละติดตรงนี้แหละ <laughs>
นี่ไหมพี่ไฮพี่นายน่ะ
ใส่ใส่ใส่ มาเลย
เอาแล้วมาไปล่ะมือเย็น เออไปไปเลยนู่นไปสุด เออสายสุดเลยสายสุดเลยเออเจ้า
เออเรากลับบ้านเรากลับบ้าน เออ วินวินวิน แขวนแล้วแขวนแล้ววินอย่างเดียว หลุมเดียวกันเอาวินวินมา นี่ล้อหมุนเล่นครับดิ่ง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  จะถอยขึ้นหรือจะเว้น ผมชอบจริงเลยพระเจ็ด เร็วทะลุนรกเลย